มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่เปิดข้อความหลวงพี่ยิวส่งมาหลังเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อนุโมทนาบุญกับยิวฉัตรมงคลล่าสุดนะคะ เข้าพิธีอุปสมบทแล้วค่ะที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราช ท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็ครอบครัวนะคะ ร่วมงานบุญครั้งนี้จำนวนมาก ล่าสุดทางด้านภรรยาเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เผยข้อความจากพระยิวส่งมาบอกว่า อนุโมทนาบุญนะโยม ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุกสิ่งที่ทำ มีแต่ความสุขไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ผลบุญส่งให้มีสติมีปัญญาในทุกๆวินาทีนับจากนี้ ขอให้โยมและลูกมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตลอดไปตลอดกาล สาธุ เจนนี่เปิดข้อความของหลวงพี่ยิวส่งมาหลังเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ